Who is he?
Classical conditioning theory, Ivan Pavlov.
ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของพาฟลอฟ
พาฟลอฟเชื่อว่าการเรียนรู้ของสิ่งมีชีวิตเกิดจากการวางเงื่อนไข การวางเงื่อนไขก็คือ การใช้วิธีการบางอย่าง เพื่อทำให้บุคคลหรือสัตว์แสดงพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งออกมา กล่าวคือ เป็นการที่เราใช้วิธีการต่างๆ เพื่อให้เป้าหมายแสดงพฤติกรรมเป็นไปตามที่เราต้องการนั่นเอง
องค์ประกอบของทฤษฎีการเรียนรู้ได้แก่ 1. สิ่งเร้าที่ไม่ถูกวางเงื่อนไข คือ สิ่งเร้าที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องเรียนรู้ เช่น อาหาร 2. การตอบสนองที่ไม่ถูกวางเงื่อนไข คือการตอบสนองที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น สุนัขน้ำลายไหล 3. สิ่งเร้าที่เป็นกลาง คือสิ่งเร้าที่ไม่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองนั้น นั่นในตอนแรก เช่นเสียงกระดิ่ง 4. การตอบสนองที่ถูกวางเงื่อนไข การตอบสนองที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ต่อ ซึ่งเดิมไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เช่น น้ำลายไหลเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง ขั้นแรก พาฟลอฟได้นำอาหารมาให้สุนัข สุนัขน้ำลายไหล ต่อมาได้ทดลองสั่นกระดิ่งโดยไม่มีอาหาร ปรากฏว่า สุนัขน้ำลายไม่ไหล จึงได้สั่นกระดิ่ง พร้อมกับให้อาหารทำให้สุนัขน้ำลายไหล ทำแบบนี้ซ้ำๆจนสุนัขเกิดการเรียนรู้ เมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง สุนัขก็น้ำลายไหล เพราะรู้ว่าจะได้กินอาหาร การนำทฤษฎีมาประยุกต์ใช้ในสาขานาฏศิลป์ดนตรี สาขานาฏศิลป์ ช่วงแรกของการฝึกหัดนาฏศิลป์ครูผู้สอนจะสอนวิธีการดัดตน และสอนปฏิบัติท่ารำพื้นฐานให้กับนักเรียน เช่น การตั้งวงการกระดกเท้า การก้าวข้างเป็นต้น ในช่วงแรก ครูจะขึ้นมาดูแล และสั่งให้นักเรียนปฏิบัติท่าต่างๆ ก่อนเริ่มเรียนวิชาเอกทุกครั้ง จึงทำให้นักเรียนได้ปฏิบัติซ้ำๆจนเกิดเป็นความจำ และสามารถเข้าใจได้อัตโนมัติว่าต้องดัดตน และปฏิบัติท่ารำพื้นฐานทุกครั้ง ก่อนเริ่มเรียนวิชาเอก โดยที่ครูผู้สอนไม่ต้องสั่งเหมือนช่วงแรกๆ สาขาดนตรี ในการต่อเพลงให้กับนักเรียน เมื่อนักเรียนปฏิบัติผิด ครูจะมีสัญญาณ ป๊อกป๊อกป๊อก เป็นการเคาะระนาด3ครั้ง และอธิบายว่าเมื่อครูเคาะระนาด3ครั้ง ถือเป็นสัญญาณให้นักเรียนหยุดปฏิบัติ เพื่อไม่ให้เกิดการปฏิบัติผิดซ้ำๆในครั้งต่อไป เมื่อได้ยินสัญญาณการเคาะระนาด3ครั้ง นักเรียนก็จะสามารถเข้าใจได้อัตโนมัติว่า ตนปฏิบัติผิด และหยุดปฏิบัติในทันที